เรื่องดีมาทำบุญค่ะ
วันปีใหม่เลย
ใช่ครับวันปีใหม่เลยครับผมก็เนื่องด้วยว่าล่าสุดที่เรามีกิจกรรมทำบุญกับแฟนๆเนี่ย
อ่า
ก็น่าจะ2-3ปีได้แล้วครับเพราะว่าหลังจากนั้นมาก็ติดโควิด
อ่า
แล้ววัดก็ไม่อนุญาตให้การมีการรวมพลอะไรพวกนี้ครับผมวันนี้ก็เลยถือว่าเป็นฤกษ์ดีที่ปีนี้สามารถมาร่วมทำบุญได้ตั้งแต่ต้นปีกับแฟนๆเลยครับ
ภาพวันเก่าๆมันกลับมาเลยไหมคะพอเห็นแฟนๆมารวมตัวในการทำบุญอะไร
ใช่ดีใจดีใจมากๆเลยแล้วก็มีฟู้ดทรัคกันด้วยแฟนๆก็โอ้โหส่งกันมาเลยครับผมขนมเยอะมากๆอาหารก็เยอะมากๆเหมือนกันครับ
เดี๋ยววันนี้ก็มีกิจกรรมมอบของให้
ครับ ของแจกให้กับให้ใครให้ชาวบ้านด้วย
ใช่ให้กับชาวบ้านด้วยครับผมก็ดีใจมากๆเลยเวลาแบบที่ได้แจกให้เขาครับผมแล้วเขาก็จะแบบเหมือนอวยพรเรากลับมาด้วยนะหลายๆคนเลยครับแบบเนี่ยขอให้เจริญเจริญนะขอให้ไม่ใช่ส่งดังอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออเป็นการแบบให้ซึ่งกันและกันน่ารักมากๆเลย
ทำไมพี่มิวเลือกทำบุญที่วัดกู้
ก็อย่างแรกเลยใกล้ด้วยครับ <laughs> ใกล้ๆแล้วก็ด้วยความที่คุณแม่ ก็เคยมาที่นี่บ่อยๆครับผมแล้วก็ น้อยที่จะมีวัดที่สามารถมีพื้นที่ให้กับแฟนๆได้มารวมตัวกันเยอะขนาดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวัดที่น่ารักมากๆครับ
วันนี้แฟนๆก็มาเต็มทั้งวัดเลย
ใช่มากันเยอะมากๆลงทะเบียนมาก็500-600คนได้เลยครับ
อ่ะ
แต่อย่างช่วงที่เราไม่ได้เจอแฟนคลับอะเขามีการ support เรายังไงกันบ้างคะ
ก็ ช่วงที่ผ่านมาจะเป็นการผ่านโซเชียลมีเดียครับผมคือด้วยความที่ตอนนี้โซเชียลมีเดียมันมีหลายแพลตฟอร์มมากๆแต่ละคนก็จะมีแบบช่องทางของตัวเองที่รู้สึกว่าอยากจะ support ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็ตามอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็ที่ผ่านมาส่วนใหญ่เป็นเรื่อง live streaming มากกว่ากิจกรรมทุกอย่างจะถูกจัดผ่าน live streaming หมดเลยทีนี้พอมันเป็นการเจอแบบ physical การเจอต่อหน้ามันก็จะเป็นแบบเป็นคนละ feel นะมันจะมีความรู้สึกว่า มันจะมีความรู้สึกร่วมมากกว่าการที่เราทำ live streaming ครับ
มันเหมือนได้เติมพลังใจไหมคะเพราะเหมือนปีที่แล้วเราก็ผ่านอะไรมาเยอะ
ใช่ใช่ได้เติมพลังใจเยอะมากๆได้มาเจอแฟนๆแล้วก็แบบเออเหมือนได้แลกเปลี่ยนเขาเรียกว่า ความรู้สึกซึ่งกันและกันแล้วก็ เวลาเห็นก็ดีใจว่าแบบเออมีคนที่ support เราเยอะมากๆเลยนะครับ
วันนี้ถือเรื่องนี้ทำบุญปีใหม่แล้วก็ยังแบบเปิด channel ไปด้วย
ใช่ก็เปิด channel ใหม่ชื่อว่า ศุภศิษฏ์ Channel ก็อันเนี้ยเป็นที่ผมกับน้องสาวแล้วก็จะมีทีมเนี่ยที่คอยทำด้วยครับผมก็จะเกี่ยวกับตอนแรกเราตั้งใจว่าเหมือน การทำงานเรามีหลากหลายรูปแบบมากเลย เราอยากจะให้ทุกๆคนเนี่ยได้เห็นว่าเบื้องหลังการทำงานของเราแต่ละวันไปเจออะไรบ้าง บางวันก็อาจจะเครียด บางวันก็อาจจะแบบสนุกเฮฮาอะไรเงี้ยครับผมก็อยากได้ให้ได้ลองเห็น แล้วก็กำลังคิดอยู่ว่าอาจจะมีคอนเทนต์อื่นๆที่เพิ่มเติมเข้ามารวมทั้งพวกซิงเกิลใหม่ๆด้วยก็จะมาลงในช anel นี้ครับ
จะมีการอัปเดตแบบว่าการทำงานทุกอย่างของพี่มิวอยู่ในนี้เลยไหมคะ
ใช่ใช่ครับผมก็จะได้เห็นเลยมุมมองว่า แบบบางงานกว่าเราจะสร้างงานชิ้นหนึ่งขึ้นมาเนี่ยผ่าน process อะไรบ้างหรือว่าเวลาเราไปเจอ สถานการณ์ต่างๆ แบบไอเดียที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันออกมาได้ยังไงอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นกันครับ
กำหนดเปิดวันนี้เลยไหมครับมิวเลิกดีวันนี้เลย
ก็ เอาจริงตัว channel เนี่ยเปิดมาน่าจะช่วงก่อนปีใหม่นิดหนึ่งนิดหนึ่งครับผมแล้วก็ตอนนี้ลงมา2คลิปแล้วแต่ว่า จะเป็นคลิปของปีที่แล้วไง
อ่า
ตอนนี้หลังจากนี้เราจะเริ่มแบบลงคลิปของปีใหม่แล้วเพราะว่าก็เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยก็จะมีตัว งานแฟนมีตวันเกิดด้วย
อ๋อ
ก็จะมี detail ว่าเอ้ยเราผ่านการทำงานอะไรมาบ้างไปถ่ายประชันไปปฏิทินเอ้ยพูดอะไรวะ
อ่ะถ่าย
<laughs> ไปถ่ายปฏิทินประจำปีเป็นยังไงบ้างแต่ละลุคเนี่ยที่เราถ่ายออกมาคอนเซปต์ที่ต้องการเสนอแฟนคลับเนี่ยคืออะไรก็จะถูกใส่เข้ามาในตัว
จริงปี
vlog นี้ด้วยครับผม
ไอ้อย่าง plan ทำ ปีวันเกิดก็คือมี plan ยังไงบ้างพี่มิวของปีนี้มันมีวันเกิด
ของแฟนมีตวันเกิดเหรอครับด้วยที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดมาในรูปแบบคอนเสิร์ตเลยก็จะมีแบบมาร้องเพลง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 แต่ว่าทีเนี้ยพอเราได้มาเจอแฟนๆแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า
อ่า
อยาก มี activity ที่ทำร่วมกับแฟนๆแบบเยอะๆเลยครับผมเรารู้สึกว่าอ่ะเราไม่จัดในรูปแบบคอนเสิร์ตแล้วกันจัดเป็นรูปแบบแฟนมีตเลย
อ่า
มีแบบมีการร้องเพลงด้วยมีการโชว์ด้วยแต่ว่าก็จะมีเขาเรียกว่ากิจกรรมแล้วก็มีทั้ง
กิจกรรม
ในส่วนช่วงการโชว์รวมทั้งหลังการโชว์ด้วยครับผมแล้วก็ระหว่างวันด้วยก็จะใส่มาเยอะๆเลยครับ
นี่คือเต็มวันเลยไหมคะพี่มิว
เต็มวัน
เป็นคิวยาวมาก
ก็ด้วยความที่เราอยากจะแบบ ต้องบอกว่ามีเวลา ร่วมกับแฟนๆเยอะๆรวมทั้งกระจายความเสี่ยงด้วยกระจายความน่าจะเป็น
อ่า
เรียกว่าแบบแฟนๆถ้าเราเหมือนเราจัดรอบเดียวเนี้ยแ
เออ
อ่า
ฟนๆที่มาเล่นกิจกรรมกับเราก็น้อยไงเรารู้สึกว่างั้นจัด2รอบแล้วกัน
อ่า อ่า
คนที่มันจะได้มาเล่นเกมกับเราเนี่ยจะได้เยอะเพิ่มมากขึ้นเลยครับผมรวมทั้ง benefit ต่างๆด้วยหรือว่ากิจกรรมหลังจากนั้นด้วยที่ได้ทำด้วยกันก็เลยรู้สึกว่าอาจจัด2รอบเต็มวันไปเลยแล้วแฟนๆเรามีทั่วโลกอ่ะ
อ่า
รู้สึกว่าแต่ละ time zone ก็เวลาไม่เหมือนกัน
อ่า
ก็เลยจัดแบบ2รอบไปเขาจะได้ไปกระจายดูว่าอะแต่ละ time zone ซื้อรอบไหนดีนะจะได้แบบไม่ต้องรบกวนการนอนเขาด้วยบางประเทศก็คือแบบตรงข้ามกับเราเงี้ยไม่ได้นอนเลยอะ
อย่างงานเพลงค่ะปีที่แล้วทำกับอินเตอร์เยอะเราได้ประสบการณ์ได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
โหก็ได้เยอะมากๆครับเพราะว่าแต่ละประเทศหรือว่าแต่ละศิลปินแต่ละโปรดิวเซอร์แต่ละบริษัทเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการทำงานที่แตกต่างกัน เราก็จะสังเกตว่าวิธีไหนที่เหมาะกับเราวิธีไหนที่ไม่เหมาะกับเราอันไหนเราสามารถนำมาใช้ได้บ้างระบบการทำงานของเขาเป็นยังไงบ้างในอนาคตเนี่ยถ้าเราอยากจะทำเพลงแนวนี้ควรจะติดต่อใครอยากทำเพลงแนวนี้ควรจะติดต่อใครอะไรเงี้ยครับผม
มีถ้าเกิดย้อนกลับมาในเรื่องวันเกิดนี่แสดงว่ามีการไลฟ์ด้วย
ใช่จะมีเป็น live streaming ด้วยครับผมก็ทั้งสองรอบเลยแฟนๆทั่วโลกก็สามารถดูได้
อ่า เข้ามาได้
ใช่เข้ามาดูได้
ช่องทางในการเข้า live streaming เป็นยังไงจะดูอะไรทางไหน
<laughs> ก็ ไปคือสามารถไปดูพวก detail ต่างๆนะครับผมได้ทาง Suppasit Channel เลยทั้งตัวเว็บไซต์ ทั้งตัว Twitter IG Facebook ต่างๆ ก็จะมีข้อมูล detail ต่างๆ ลงไว้เรียบร้อยเลยครับผม
คือตาราง
อ่ะจริงๆลืม <laughs> <laughs> สามารถไปดูกันได้ไปดูกันได้
แต่ว่าคือแฟนคลับนี่จำกัดจำนวนไหมครับว่าแต่ละรอบต้องกี่คนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าที่งานนะครับผมต้องจำกัดตามจำนวนที่นั่งอยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเป็น live streaming เนี่ยสามารถดูได้เรื่อยๆเลยใช่ครับ
เอามา จะจัดที่ไหนมิวจริงๆแล้ว
จัดที่ Union Hall Union Mall ครับผมวันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ครับ เชิญพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม
มี guest หรือเปล่าคะมิวมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
อันเนี้ยเป็นอะไรที่ปรึกษากับทีมแล้ว แล้วก็พยายามดู feedback จากแฟนๆครับคือแฟนๆหลายๆคนก็บอกว่าเหมือน อยากใช้เวลากับเราเต็มที่อะเลยแบบเขาก็บอกว่าปีนี้ขอไม่มี
อืม
guest ได้ไหมเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันแบบอย่างเงี้ยมานานมากๆแล้วก็ขอแบบ
อ่าเออ อ่า
ใช้เวลากับเราเต็มที่ไปเลยอะไรเงี้ยก็คิดว่าอาจจะไม่มี guest แต่ไม่แน่ใจว่าจะมีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ดูอยู่พยายามแบบดู feedback แล้วก็ดูว่าอ่ะกิจกรรมเราจะสามารถปรับเปลี่ยนอะไรยังไงได้บ้างเพื่อให้เหมาะสมกับความต้องการของแฟนๆด้วยแล้วก็เหมาะสมกับไอเดียที่เราต้องการใส่เข้าไปด้วยครับผมก็เป็นการแบบทำงานสองทาง
จะมีไปจัด meeting ต่างประเทศไหมคะ
เตรียมตัวทันเนาะอีก
meeting ต่างประเทศเหรอครับก็เรื่อยๆเลยครับผมแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเป็นทาง organize เขาเชิญเราไปอย่างเดือนเนี้ยก็จะมีไปที่เกาหลี วันที่26ถึง29นี้ครับผมก็สองรอบเหมือนกันเดือนหน้าก็มีวันเกิดเรา แล้วก็เดือนมีนาก็อาจจะมีไปต่างประเทศอีกเดี๋ยวต้องรอติดตามว่ายังไงบ้างครับ
อย่างผลงานในบ้านเราอย่างระหว่างงานเพลงกับงานละครเนี่ยเราจะได้เจองานที่ได้ของมิวในปีนี้จริงๆงานอะไร
ในปีนี้ครับผมจะค่อนข้างโฟกัสไปที่งานแสดงเลยครับเพราะว่าก็ได้รับโอกาสที่ดีมากๆมาก็รู้สึกว่าอยากทำให้เต็มที่มากๆตอนนี้ก็ถ่ายช่องวันอยู่ครับเรื่องรักร้ายแล้วก็มีช่องเจ็ดอยู่ด้วย ยังบอกชื่อเรื่องไม่ได้ <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีแบบซีรีส์ที่โห พอเห็นบทปุ๊บอะอยากเล่นมากๆก็อยากให้รอติดตามคิดว่าท้าทายการแสดงมากๆหลายเรื่องเลยไปในภายในปีนี้ครับส่วนเรื่องงานเพลงเนี่ยด้วยความที่ปีที่แล้วเรารู้สึกว่าเราทำเพลงมาปล่อยแล้วบางทีเราไปร้องเพลงประกอบละครอ่ะชนกันเยอะ ก็เลยแบบ เหมือนงงๆอ่ะตอนนี้เลยคือเราได้รับเพลงประกอบละครมาเลยอยากให้ตัว เพลงเหล่านี้ทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปทำเพลงตัวเองครับผม
นี่ค่ะย้อนไปสักนิดนึงเห็นว่าคอนเซปต์ปีนี้ค่อนข้างแบบอิงกระแสเลย
<laughs> อิงกระแสเหรอ
ใช่กำลังฮิตกำลังฮิต
ก็ กำลังฮิตกำลังฮิตคือด้วยความที่ทั้งตัวผมเองแล้วก็ฐานแฟนๆส่วนใหญ่เนี่ย <laughs> อยู่ในช่วงใกล้ๆกัน <laughs> เลยรู้สึกว่า <laughs> อยากจัดธีมที่มันทำให้เราได้แบบย้อนนึกถึงความทรงจำอะไรเงี้ยได้แบบ ได้ เขาเรียกว่าตั้งแต่เด็กจนโตมาเราผ่านอะไรมาบ้างก็เลยคิดว่าช่วงเวลาที่เหมาะอาจจะเป็นช่วงแบบธีมเป็น 90 Y2K อะไรเงี้ยครับผมก็เป็นช่วงคาบเกี่ยวประมาณ 20 ปีที่มันมีการเปลี่ยนผ่านทั้งแฟชั่นแล้วก็เปลี่ยนผ่านทั้งด้านเพลงเปลี่ยนผ่านทั้งด้านวัฒนธรรมหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆที่เราได้เห็นกันก็คิดว่าน่าจะสนุกมาก
แบบนี้เพลงก็ต้องเป็นยุคแบบว่า90ไหมคะ
ๆต้องรอติดตาม ขอลิขสิทธิ์ไปแล้วได้หรือเปล่าไม่รู้
แสดงว่ามีแน่นอนถ้าได้
<laughs> มีได้มีจะได้มันๆกันครับ
แล้วอย่างช่วงที่ผ่านมาทำงานเยอะเรื่องสุขภาพใจตอนนี้เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ก็ ค่อนข้างดีขึ้นครับก็ดีขึ้นเรื่อยๆมันก็ด้วยความที่ทั้งร่างกายทั้งใจมันก็จะดีก้าวกระโดดก็ค่อยไม่ค่อยได้นะต้องค่อยๆแบบเติมเติมเติมไปเรื่อยๆช่วงนั้นที่burnout มาถ้าปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าดีขึ้นมาก็ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วครับผมก็มีการจัดสรรเวลาจัดสรรการเลือกงานจัดสรรวิธีการทำงานที่เปลี่ยนไปพอเรา manage ใหม่ปุ๊บมันก็เลยทำให้สามารถรักษาสิ่งเหล่านี้ได้มากขึ้นครับ
ยังมีไปพบคุณหมออยู่ไหมคะ
ช่วงนี้ก็มีแบบ catch up อาการเฉยๆครับผม ก็ไม่ได้ต้องไปถี่แล้ว
อย่างละครมี Ocean Eye ที่ทำอยู่เป็นยังไงบ้าง
ก็ตัวนี้นะครับผมอยู่ในช่วง post production ครับ คือด้วยความที่มันมีการแบบ เป็นสัตวแพทย์ทางทะเลไง ก็จะมีเล่นกับ ปลาเล่นกับสิ่งมีชีวิตแล้วรวมทั้ง CG ด้วย ทีเนี้ยพอมันเล่นกับ green หรือว่าต้องใช้ CG อ่ะมันงานเร่งมากไม่ได้ ต้องให้แบบทาง CG เขาไปแบบค่อยๆทำค่อยๆทำค่อยๆทำเพื่อให้งานออกมาเนียบอะครับผมเลยอาจจะแบบต้องรอเวลาหน่อยเอาจริงๆตอนนี้ก็คิดว่าอาจจะต้องเลื่อนไปอีก
คิดว่าจะเป็นปีนี้ไหมคะ
ก็อยากให้ on ภายในปีนี้นะครับ เพราะว่าโปรเจกต์นี้ก็2 ปีแล้วนะ <laughs> จริง
เราวางแผนโปรโมทการตลาดยังไงบ้างอะ
สำหรับอันนี้ครับผมด้วยความที่เราได้รับการร่วมมือจากหลายประเทศนะครับผมทำให้ตัว PR ต่างๆเนี่ยก็มาจากหลายประเทศเลย ก็มีทีมที่คอยช่วยอยู่ครับ แล้วก็เราก็มี Executive Producer ต่างประเทศเลย เขาก็จะคอยมอนิเตอร์ต่างๆ ให้อยู่แล้วครับผม
นะอ่า
ขอบคุณครับผม
ฝากผลงานสุดท้ายค่ะ
ได้ก็ขอฝากผลงานนะครับ ละครเรื่องรักร้ายครับผมช่องวัน on น่าจะช่วงมีนานี้ แล้วก็มีที่ถ่ายทำอยู่ก็จะมีช่อง 7 ครับผม คิดว่าน่าจะ on ช่วงหลังกลางปีไป แล้วก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์มีละครอื่นๆ ที่ตามมาอีกก็ฝากติดตามกันด้วยครับผม งานเพลงก็มีงานมีเพลงประกอบละครนะครับ ก็รอรอประกาศครับผม ขอบคุณครับ อ๋อแล้วก็ขอฝาก fan meeting นะครับผม มิว ศุภศิษฏ์ Birthday Fan Meeting นะครับ วันที่ 11 กุมภาพันธ์นี้ครับผมที่ Union Mall Union Hall ครับ ก็จะมี 2 รอบด้วยกัน ก็เดี๋ยวจะเปิดขายบัตรเนี่ย 15 นี้ครับผมวันนี้ เปิดขายบัตรตั้งแต่ 11 โมงเป็นต้นไปก็สามารถซื้อบัตรกันได้เลย ทั้งแบบทั้ง physical มาเจอหน้างาน แล้วก็รวมทั้งเป็นออนไลน์ด้วยมี live streaming ด้วยทั้ง 2 รอบเลย ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ